ครับสวัสดีครับ ท่านที่รักในการ ใช้ Mazda แฟมมิเลีย รถกระบะรุ่นเก่านะครับ ก็วันนี้ผมมา แนะนำ ในส่วนของจุดเสีย ที่เป็นเรื่องของ ระดับลูกลอยนะครับ การตั้งระดับลูกลอยในรุ่นก่อนๆสำหรับ ก่อนที่รถจะผ่านมาถึงมือเรานะครับ ช่าง รุ่นก่อนๆของเราจะมีการ ดัดแปลง พวกขายันพวกนี้นะครับ สังเกตว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ หมายถึงองศามันเฉยๆนะครับ นะครับ อันนี้ตัวที่ไม่ได้ดัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่ดัดแปลงนะครับ ก็ มีการขยับดัดอะไรให้มัน ช่วยในการอุดน้ำมันเพื่อไม่ให้มันท่วมนะครับ แท้จริงแล้วบางส่วนเกิดจากการอุดตันของ ตัว เข็มนะครับ ตัวนี้เข็มอุดน้ำมันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเข็มตัวอุดเองนะครับ หรือว่าบ่าข้างในที่เป็นตัวเสื้อนะครับ แล้วก็ สังเกตว่า ลูกลอยชุดที่ดัดแปลงเนี่ย จะมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของ ชุด ตัวเข็มอุดมาด้วยนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นคือเขาจะมีการดัดสปริงนะครับ ไม่ใช่ดัดเป็นการยืดนะครับ ยืดให้สปริงมันยาวขึ้นนะครับ แต่สปริงเดิมเนี่ยสังเกตไหมครับ ค่าความห่างของมันเนี่ยมันจะเท่ากันแล้วก็เสมอกันนะครับ ที่เขาดัดเนี่ยเพื่อให้ตัว mechanic ของการอุดนะครับ ทำงานได้ กดแล้วแน่นขึ้นนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นที่การ สึกของปลายเข็มเองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการสึกที่ตัวเสื้อข้างในนะครับ เสื้อข้างในของตัวน็อตเบอร์10ตัวนี้นะครับ มันอาจจะมองไม่เห็น ผมเปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ จะมี บ่าเสื้อรับข้างในนะครับ เช่นเดียวกันก็ เวลาเราซ่อมนะครับ ถ้าเจอการ คาบูน้ำมันท่วมนะครับ จุดหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามก็คืออุปกรณ์ชิ้นเล็กๆพวกนี้นะครับ แต่ว่าจะมีบางรุ่นนะครับ บางรุ่นที่เข็มอุดน้ำมันพวกนี้มาเป็นแพ็กเกจแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ จะไม่มีตัวกิ๊บล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้จำมาตรฐานไว้ก่อนว่าเข็มตัวนี้นะฮะโทษสปริงตัวนี้นะครับ จะต้องไม่ยืดนะครับ ต้องเป็นลักษณะนี้ นี่คือ original ของมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะโอเคครับ หลังจากที่ประกอบเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ สังเกตเข็ม2ตัวนี้อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างนะครับ แต่ว่าผมจะเอามา ถ่ายควบคู่กับตัว การดัดขาลูกลอยนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ ความที่มันต่างนะครับ พอสปริงมันมีการยืดนะครับ ที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้ สังเกตไหมครับว่าตัวเดือยตัวนี้จะโผล่ออกมามากกว่าเดิมเห็นไหมครับ ซึ่ง ช่างก็จะทำการดัดนะครับ ดัดตัว ลูกลอยเนี่ยเข้าหานะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไขที่ปลายเหตุนะครับในตอนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็หาสปริงตัวอื่นนะครับ มาใส่เพราะว่าตัวสปริงตัวนี้ต้องทำการ บีบนะครับ เพื่อให้ได้ค่าความดันเนี่ยที่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือหัวนิดเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้การโผล่ขึ้นมาเยอะเนี่ยแน่นอนครับ ลูกลอยทำงาน เยอะแน่นอนนะครับ ผมอาจจะต้องหาอะไรกดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ สักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาปล่อยดูนะครับว่าค่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองประกอบนะครับ ควบคู่เข้ากับ คลิป วิดีโอตัวนี้ก็น่าจะ เป็นสื่อที่ทำมาสอดคล้องกับการรื้อคาร์บูเรเตอร์ในตอน ช่วงแรกๆนะครับ กลับไปดู EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็ น็อตตัวที่ผมบอกนะครับ จะอยู่ตรงหัวลูกลอยนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ใช้ประแจเบอร์ 10 ขันออกนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ